เสียงเข้าเปล่าวะ เชี่ยมันเข้าอยู่เข้าอยู่ มาดิ ทำอะไรดีวันนี้ โอเค เอ่อ อันนี้แล้วกัน ทำอะไรดีนะ เข้าอันนี้เลย easy easy โอ้ ค้างไปแล้ว โอ้ แอนิเมชันเก่าบีไร ไหนขอเช็ค animate เก่าหน่อย animate เก่าแม่งพังไปแล้วนี่หว่าไป เอ่อ ดอน ดอนมี ดอนโรแลนด์มี สี่อันเลยเหรอ ชิบหายละ ช่างแม่ง ยูเซอร์ เอา แล้วก็ ยังมีอีก เชี่ยดำ ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มนะ เข้าไป เยอะๆเกิน เชี่ยเอ้ย กูบอกน้องจ่อมแน่ เออ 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 แอคเซสซอรี่ตรงนี้ ทำการ เอาออกมายังไงวะ ดึงมาได้อยู่ ดึงออกมา ดึงออกมา ขึ้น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  แอคเซสซอรี่ตรงนี้มันจ่อมปะ เออ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่แมตช์ ขึ้นอีก มันกำลังค่อยๆขึ้น มอสเตลล่า จะตันแล้ว แล้วก็ add item อันนี้มา ไม่มาให้กูด้วย accessory weight จะเอาออกควายมา แล้วหลังจากนี้ มันก็ อันนี้ ออกไป มันก็จะเป็นแค่ something humanoid แค่นี้ อันนี้ก็อยู่ในหมวดหมู่ humanoid แล้วกูจะเอาออกมายังไง เอ่อ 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 ยัดกลับ ยัดกลับ คือแบบ เฮีย เดี๋ยว เอ่อ ไอ้ ไอ้นี้ accessory ตัวนี้ take sheet handle หลบแม่ง เฮ้ย อะไรกันนะ นี่ก็คือตัวมัน สมมติว่ามาตรงนี้ แล้วกูกด add ถ้ากูกด handle เออ easy ว่ะ ข่วย เอ่อ เอ่อ for animate โอเคนะ แตก โอเค ใหญ่ซะด้วย โคตรง่าย นี่นี่ หลังจากนั้นก็แบบว่า
อาบน้ำ
แป๊บนึงครับ เออแบบแบบ นี้ รีบเหรอ แบบ grab มา ชิป แล้วอันนี้ก็ มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ชิบหายละ True
ประมาณวันที่ห้า
อืม คงงั้นอ่ะพ่อ
พ่อจะได้ไม่ต้องไปกรุงเทพไง
ชื่อเดี๋ยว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  เอ่อ มาตรงนี้ แล้วกด keyframe add depth โคตรโง่ เฮ้ย เชี่ยใช้ได้เหรอ เอ่อ add cam อันนี้จะไม่ได้แบบทำเร็วมากอะนะ โคตรเจ๋งอะ อืม เอามุมเดียวกันแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบ อืม โอเค คุม ซี วี อาร์ จ้า ปึ๊บ ต่อไปก็ เอ่อ กลับมาที่อันนี้ เนาะ เอาตรง head head ไม่มีอะไรมันว่างเปล่า head สมองกูเลยเนี่ย ทำไม head นั้นไม่มีอะไรเลยมันไม่มีแบบ decal อะไรเลยหรอ วันนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยว กด select กัน นี่ ปกติตรงเชี่ย head แม่งว่างเปล่าจริงด้วยมันโง่สัส ไม่ใช่กูนะ สมองไม่ไม่เหลืออะไรเลย ทุกตัวเลยเหรอ ชื่อโง่ โอเค ปิด เอ่อ แล้วเราก็จะมี decal ใช่ด้านนี้แหละ มันเป็นหัวมันเลยอ่ะ แย่ว่ะ ชิบหายละ แก้ไงดี S เอ่อ สมมุติว่า text face ต้องการ face เนี่ย โอเค เราก็จะได้ face ของตัวนี้มา สมมุติว่าถ้ากูจะเอา Among Us กูจะเอาอะไรดี เดี๋ยวเปิดหน้า property กัน property อยู่ไหนวะ ตรง view เนาะ อันนี้ skip property property เดี๋ยว object browse โอ้โห เห็นแล้วเครียดเลย ปิดไป ทำไมรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรหายไป Property หายไปไหน อ๋อ นี่ โหลด เอฟ ตัว text มันเป็น non มันเป็น non text แสดงว่าถ้ากูแบบยัด text เข้าไปมันก็จะซ้อนทับกับหน้าเดิมใช่ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสมมติถ้ากูแบบ อ่า เอา text ตัวนี้มา อ่า เนี่ย กูเอาตัวนี้มาปุ๊บ กูกลับมาที่อันนี้กู ถ้ากูยัดเข้าเฟซเนี่ย อ่า ได้ปะ มาเว้า อ่า ฟอนต์ถูก มา text ถูกแล้ว text string เนี่ยมันมันทับหน้าเก่า เชี่ยแล้ว อืม มันเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ทีหลัง โหยเอ้ย เศร้าอ่ะ เออ แล้วก็มาที่ไอ item add effect subtitle เฮ้ย เดี๋ยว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  สิบสองนาทีแล้ว ชิบหายละ ก่อนนั้นก็ add depth เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดแคม ชิ่งเร็วจัด เอ่อ ตัวที่นี่ก็ปุ่ม มาเปิดแคมอีกรอบ เปิดมาทางนี้ ทำการ add depth add depth อยู่ตรงนี้
ไปรุ่นอยู่แบบนี้มีต้นหอมเลย
เออ แล้วก็
ที่อย่างนี้ว่า
อืม ประมาณนั้นเนาะ อืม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  ไปก็ย้ายแคมมาตรงนี้ นี่ เปิดแคม แล้วเราก็ไปเอาเฟซใหม่ select เอาไหนดี My set แปดแปด B ไลเอ่อ ไปที่ text เอายัด text ปุ่ม คือมันติดมากเลยอะเดี๋ยว head ของไออันนี้ของกู เดี๋ยว คือเราเข้าไปที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแอมเกิดบอลเนี่ย เอา แล้วทำไมมึงเพิ่งมา ลำบากกูเปลี่ยนใหม่ควาย เปลี่ยนเป็นเฟก กูละเกียดจริงๆ เบล แล้วก็เพิ่มไอเทมกดเฟก กดนี่เทค อย่ามานะอาเคชิ เอ่อ มาที่แคม มาตรงนี้เราก็ต้องให้มัน ยัดเทคมา เราก็ต้องไปเอาอันนี้เฮ้ยชิกูเกลียดแบบนี้ว่ะ ปุ่มมา อันนี้มา พอน่าจะได้มาง่ายๆไม่ เออ ซึ่ง อันที่เราใช้มันก็คือไอ้ไหนวะ ชื่อสแกนไม่เจอเอาใหม่อ่ะนี่นี่ เอออืม ไปต่อ ไปเอ่อแคมเนาะ อืมต่อไปก็ add text ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะเลือกเป็น อันนี้แล้วกันเปลี่ยนใหม่ โอเค ยัด เสร็จ เปิดแคม โอเค เอ่อ มันแปลกๆ เดี๋ยว My frame must struck ค้าง ห้าง คือกูจะ set time นะ พี่ทำอะไร ดีแล้วสล็อต มันดูแปลกๆ มันดูแบบ เร็วไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ปิด ไม่ เออ คือแบบ มันดูแปลกๆอะ save โหลด save กด start เออ อย่างงี้ N เปลี่ยนเป็นห้าแล้วกัน โอเค เอ๊ะ โอ้ มาแคมใหม่ เดี๋ยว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 หยุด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  ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะบทน้อยไปหน่อย โอเค เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย บั๊กอะไร แทม โยกกูดบายก็ เฮดล่าสุด หนีไปเลย Let me see. อันนี้ห้าจุดห้าจุดสี่สามเปลี่ยนเป็นหก แล้วก็มา stretch อีกรอบตรงนี้ เปลี่ยนเป็นห้าเหมือนเดิม มาแคมเนาะ จริงๆแล้ว เชี่ยอะไรวะ เออเดี๋ยวนี้ ใช่ อืม จบ บาย